โอเคครับ
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
ไม่ว่าลุยสัญญาณอยู่ที่โอ้ยไหนหรอก
ขอคำนี้ผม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 เรียนผมขอคำนี้นะ ครับผมโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ข้าวก่อนนะครับ
กินกาแฟครับ
กินกาแฟกาแฟน้ำเย็นก่อนนู่นครับห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
ปลาจีนครับ
ที่ไปไทยครับ
ไปบ้านกวดครับ
อ๋อ
ครับ
มาจากไหนกันเลยครับ
ผมมาจากรามอินทราพี่
อ๋อไปไหนครับ
ไปละหารทรายครับ
โอ้โอ้ย
ตรงแยกเมื่อกี้ที่เราเกือบไปอ่ะ
อ๋อ ไอ โคคาน
ช่วงเพราะว่า
ตกตกโคคาน
มันก็เลยเป็นเป็นคุยคุยแบบนี้ครับรถมันจะคุยกันยาก
มาทุกรอบมันโบขนาดนี้ไง
เขาเขียนไหมครับเพราะว่าว่า กลับ
เดี๋ยวมันต้องย้อนกลับนะ
ย้อนกลับ ช้าไปอีก